ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมหมู่มิตรทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อพิมพ์ค่ะพรณพิมพ์ทองหล่อนะคะอายุ 42 ปีค่ะก็ตอนนี้เรียนอยู่ อริยปัญญาตรีปี 7 ปีปีที่ 1 ค่ะแล้วก็เรียนวชช.รุ่นที่ 3 ค่ะวันนี้พิมพ์ก็จะมาส่งการบ้านค่ะเรื่องความกลัวที่จะเข้ากลุ่มอะค่ะ คือเมื่อ2วันที่แล้วอ่ะคือจะมีของภาคกลางจิตอาสาภาคกลางอะค่ะเขาจะมีการแนะนำตัวผู้คบคุ้น ค่ะแล้วกิเลสพิมพ์มันไม่อยากเข้ามันกลัวมันบอกว่า ไม่รู้จักใครเลยไม่ใช่ไม่รู้จักใครเลยไม่มีใครรู้จักเราเลย มันไม่อยากจะเข้าเพราะว่าเราจะแบบเราจะมาทางอยู่กับโรงเรียนของหนูเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาส่งที่ซูมใหญ่อย่างเงี้ยเราก็สายด่วนอย่างเงี้ยเราก็ผู้รู้หลายท่านเนี่ยก็เริ่มพอที่จะรู้จักเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ของภาคกลางเนี่ยไม่เคยเข้าเลยแล้วมันกลัวมากค่ะ แล้วกิเลสมันจะลากออกตลอดเลยว่าพิมพ์อย่าไปเข้าเลย ไม่ต้องไปเข้าหรอกไปเข้าทำไมเราอยู่แค่นี้ก็พอแล้วอะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิเลสมันบอก แล้วหนูก็สู้กับกิเลสเหนื่อยมากเลยค่ะวันนั้นหนูกลัวหนูรู้หนูเห็นถึงความกลัวของตัวเองอย่างมากเลยค่ะแล้วเราก็พยายามจะสู้ว่า อ้าวก็ไม่มีใครรู้จักแกก็แกไม่เอาตัวแกมาให้คนอื่นรู้จักแล้วใครจะรู้จักแกแล้วแกก็ต้องมาสิอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทนได้พักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งกิเลสมันก็มาอีก ไม่เอาดีกว่าพอเปิดจอมาแล้วแบบน่ากลัวไม่รู้จักใครอย่างเงี้ยค่ะ สู้กันอย่างเงี้ยหลายครั้งมากค่ะจนแบบจะออกไม่ออกดีออกไม่ออกดีเราก็เลยบอกกิเลสว่าถ้าแกออกจากกลุ่มไม่มาแนะนำตัววันนี้นะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเขามีให้แนะนำตัวแกก็ต้องมาอยู่วันยังเข้ามาแหละแกก็ต้องมาก็เลย แนะนำให้มันเสร็จๆไปละกันมันคิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะออกไม่ออกจนมันกลัวจนกระทั่งที่แบบต้องเปิดไลน์หาครูป้าจิ๋วเลยอะเพราะป้าจิ๋วเป็นแม่เราไงเป็นแม่ไก่อะป้าจิ๋วป้าตาอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ มันกลัวขนาดที่ว่าต้องโทรหาเลยแบบป้าจิ๋วอยู่หรือเปล่า ป้าจิ๋วบอกอยู่ปิดกล้องอยู่ป้าตาก็อยู่ตรงนี้เราก็เลยแบบอุ้ยรู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อยแบบอุ้ยแม่ไก่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สรุป ก็วันนั้นก็ผ่านมาได้ค่ะก็แนะนำตัวแล้วก็รู้สึกว่า พอแนะนำตัวเสร็จเนี่ยเอ้ามันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดเลยนี่หว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเลยมันก็เหมือนกับที่เรากลัวไม่อยากมาส่งการบ้านในซูมใหญ่เนี่ยมันกลัวตั้งแต่ตอนแรกเอ้าพอมันส่งไปแล้วพอมันส่งครั้งแรกครั้งต่อไปก็ไม่เห็นต้องมีเพื่อนเลยนี่ก็มาส่งการบ้านได้นี่ไม่เห็นจะต้องรอใครมาสายด่วนตอนแรกก็จะหาลูกหาใครมา อ่านบททบทวนธรรมมาแชร์สภาวะธรรม หลังๆก็ไม่ต้องรอใครละอยากมาก็มาค่ะก็เลยรู้สึกว่า ความกลัวนี่มันน่ากลัวจังเลยนะเนี่ยมันทำให้เราแบบ ทำให้เราเกิดความเครียดแล้วมันก็มีความแบบปวดหัวเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า ไม่ดีเลย ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพิมพ์ เนี่ยขนาดเราผู้ใหญ่เนาะเรายังจับได้นะว่ามันมีความกลัวแต่วิธีแก้ที่อาจารย์พาเราทำกลัวก็กล้าซะนี่มันก็ได้ผลนะคะพอเรากล้าไปลองทำดูเราก็จะรู้ว่าจริงๆน่ะมันเป็นตัวที่เราถูกลวง โดยความกลัวเนี่ยมันมาลวงเราให้เรา กลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั่นแหละแต่พอไปดูจริงๆแล้วไปดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างที่พิมพ์บอกแต่ว่าพี่ว่านั้นเราจะได้สัญญาใหม่นะมันจะมีประสบการณ์ของที่เราเคยกลัวมากของครั้งนั้นไอ้ผลมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย พอเราไปทำจริงแล้วครั้งต่อมาเราก็ทำอีกพอเรากลัวแล้วเราก็กล้าอีก แล้วก็กล้าทำแล้วมันก็จะมีมันจะเป็นความจำได้หมายรู้หมายว่ากลัวมันก็เป็นเพียงความรู้สึกที่มันหลอกเรานั่นแหละ มันมาหลอกเรามันเป็นวิปลาสสี่ใช่ไหมคะ มาหลอกเราแล้วครั้งต่อไปเนี่ยตรงความกลัวมันจะมีสัญญาตัวนี้ไปช่วยล้าง เอาไปพิจารณาล้างเป็นเหตุผลสนับสนุนกันว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกอย่างนี้นะคะตัวที่มันจะทำให้ตัวขนาดความกลัวเรื่องที่มันยังมาไม่ถึงน่ะมันลดลง พี่ว่าเราก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวที่มันเคยสั่งสมมามันก็ยังมันปรากฏอาการตอนนี้เนี่ยมันก็ให้เราเห็นว่าขนาดมันใหญ่มากเลย บางท่านอาจจะรู้สึกว่าอ๋อมันไม่เห็นจะน่ากลัวเลยทำไมกลัวขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวกิเลสของท่านนั้นใช่ไหมคะ แต่กิเลสของเราเนี่ยมันเป็นตัวสักกายะเลยมันเป็นตัวใหญ่ แต่ตอนนี้เนี่ยโอกาสข้างหน้าถ้าเจอกลัวมาอีกแล้วเราก็ ทำอีกเราก็กล้าอีกนี่มันก็จะลดลงค่ะมันก็จะลดลงไปได้เรื่อยๆเพราะว่าฟังดูแล้วมันเป็นตัวใหญ่ของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะได้โจทย์ฝึก
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะจริงๆพี่น้องภาคกลางพิมพ์พี่น้องภาคกลางก็คือพี่น้องที่อยู่ในซูมใช่ไหมคะ พอเราเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกคุ้นไหมคะเพราะว่าท่านก็อยู่ในรายการสายด่วน
ค่ะก็คุ้นนะคะแต่มันกลัวว่ามันจะต้องมาพูดแบบ ต้องมาพูดแนะนำตัวต้องมาแบบเหมือนกับมันเป็นทางการแล้วก็เลยรู้สึกกลัวตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณกับประสบการณ์นี้ค่ะที่มาแบ่งปันค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ